ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาที่ Central World เหตุผลเพราะว่าเมื่อวานนี้ทาง Mini Thailand เนี่ยเขามีการเปิดตัว Facelift ใหม่นะครับ แต่ว่าผมมันลืมแล้วไม่ได้ไปเข้าไปดูออนไลน์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ เราจะมาดูรถคันจริงกันเลยดีกว่าที่ Central World ซึ่งทาง Millennium Auto นะจัด อีเวนต์อยู่ นี่คือมุมของมินิมีจออยู่2คันข้างหน้าคือตัว Mini Cooper SE นะครับเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัว Paddy Hopkirk ตัวแต่งพิเศษ ก็เดี๋ยวเราจะ มาดูแล้วกันว่ามีอะไรใหม่ใน ตัว SE ดีกว่า ตัวไฟฟ้าแล้วก็ <laughs> มีคนเข้ามารีวิวก่อนแล้วแหละ ทางเต้ยนิธินะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกัน ยังไงก็ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่า คิดยังไงเกี่ยวกับรถคันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู แล้วก็ดูเสร็จก็คอมเมนต์หน่อยว่าชอบหรือไม่ชอบตรงไหนนะครับ โอเค ก็มาดูตัวรถกันเลย เดี๋ยวก่อนที่จะดูรถมาแนะนำ น้องรักคนหนึ่งที่มิเลเนียมก่อน
ดีครับพี่ครับ
สมปราด คุณสมปราดโบสุวรรณ
ดีครับ ครับผม
หรือในนามที่เพื่อนๆชอบเรียกกันว่า
ปืนครับ
ไม่ใช่ไอ้คุณปื๊ดแล้วกันอ่ะ
ไอ้ปืน ครับผม ครับ
มาดูรถกันเลยดีกว่าว่าตัว
ครับผม
LCI เนี่ย facelift มาแล้วจะมีอะไรที่ปรับขึ้นมาใหม่บ้างเดี๋ยวบอกให้คุณปื๊ดอธิบาย
โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะดูรุ่นนี้นะครับผมเล่าให้ฟังก่อนว่ามินิที่เป็นตัวไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วเปิดตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วละแล้วก็ขายดิบขายดีนะครับปีนี้ก็เลยมีอีกโมเดลหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนา
ใช่
รูปร่างลักษณะนะครับ รวมถึงดีไซน์บางอย่างเนี่ยเพื่อให้ตอบรับกับความเป็นมินิเพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้พี่ทีฟังก่อนเลยว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับอันแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าสี มีสีที่เปลี่ยนไป
เหมือนมันมีเงาเงา
ใช่นะครับอันที่สองที่มองเห็นได้ชัดก็คือชุด aero ของ มินิตัว BEV เนี่ยนะครับเปลี่ยนไปนะครับไม่มีตัวเรื่องของ ไฟ fog lamp นะครับเอา fog lamp เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในไฟหน้านะครับซึ่งใช่ซึ่งต้องบอกว่าจะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตและดูทันสมัยมากขึ้น
รวมกันเลย อืม
นะครับทีนี้มาดูนะครับชุดตัวสเกิร์ตข้างหน้าครับก็จะ ดูเป็นสปอร์ตนะครับยาวมาเพิ่มมากขึ้นจากของเดิมนะครับผม นะครับ รวมถึง side skirt นะครับ ที่เป็นบ่งบอกถึงความเป็นรถ ไฟฟ้า BEV เพิ่มมากขึ้นนะครับผม อันนี้คือตัว Cooper S
อืม
นะครับ ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่า นะครับ
ข้างหลังมีอะไรใหม่บ้างไหมครับไฟท้ายยังเป็น ธง
ไฟท้ายยังเป็นธงอังกฤษนะครับผมมีสัญลักษณ์นะครับของการเป็นรถไฟฟ้านะครับผม
ลายธงอังกฤษ อ่า โอเค ล้อนี่ก็ยังอันเดิมไม่ได้เปลี่ยน
เหมือนเดิมครับ
ล้อมันเดิมนะครับ โอเค เราเข้ามาข้างในตัวรถแล้วครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรใหม่ มีเยอะเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวให้ปื๊ดอธิบาย
มีครับ ครับผมถ้าเข้ามาดูภายในตัวรถเนี่ยจะเห็นพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ ที่เปลี่ยนไปคือพื้นที่ของเบาะนะครับเบาะเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ
บอก
ผมมีความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญเลยคือแผงคอนโซลทั้งหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแดชบอร์ดไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนไปนะครับมีการดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ ช่องแอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็หน้าจอพวงมาลัยนะครับ ดูเป็นสปอร์ตเลยนะครับ
พวงมาลัย ใหม่เหมือนกันนะฮะนี่ก็ใหม่นะ
พวงมาลัยใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของ MINI Yours นะครับ
อือฮึ ลูกเล่นน่าจะเยอะแหละเพราะ ของมินินี่ปกติก็เป็นรถวัยรุ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คราวนี้พอเป็นไฟฟ้านี่โอ้มันจะมีฟังก์ชันต่างๆเยอะมากเดี๋ยวต้องเข้ามาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มีฟังก์ชันเยอะมากเลย ใช่ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะต้องอย่างนี้พี่คิง เดี๋ยวผมจะให้ทางน้องที่เป็น Product Genius เนี่ยเขาอธิบายฟังก์ชันการใช้งานของรถไฟฟ้าเนี่ย
อื ม อือฮึ
ในรถเนี่ยให้ทาง
ได้
ท่านผู้ชมลองดูเลยว่า
เพราะเดี๋ยว คงมีคนดูเขาอยากสงสัยว่า
ใช่
กำลังมันกี่แรงม้ามันวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่หรือระยะทางเนี่ยชาร์จครั้งหนึ่งมันวิ่งได้ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวเราถามทางเทคนิคทีหนึ่ง
อ่า ครับ ใช่ ใช่ เดี๋ยวผมจะให้น้องเขามาอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลยว่า
ครับ ได้เลย
รถที่เป็นไฟฟ้าตัวใหม่ของมินิเนี่ยมีอะไรที่พัฒนาในเรื่องของ performance เพิ่มขึ้นมั่ง
โอเคเยี่ยมครับโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวขอบคุณ
ครับผม ได้ครับ
น้องเปิร์ดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องอีกคนหนึ่งต่อครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่คิงครับ
ถ้าก็มาอยู่กับน้องจากมินิชื่อ
ผมชื่อสวัสดีครับ ผมชื่อชานะครับ เป็น Product Genius ของ Millennium Auto
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดู เรื่อง performance ของรถคันนี้กันนิดหน่อยซึ่งเปิดฝากระโปรงดีกว่าว่า มันไม่มีเครื่องยนต์จะมีอะไรมาแทนอ่ะลองดู
นี่ อันนี้จะเป็นตัวมอเตอร์นะครับผม ส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ข้างล่างวางเป็นตัว T จำนวนทั้งหมด 12 โมดูลนะครับผม แบตเตอรี่ของเราจะขนาด 32.64 นะครับผม
ลิเธียมไอออนป่ะครับ
เป็นลิเธียมไอออนครับผม แล้วก็ เรื่องของแรงม้าครับจะอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 270 นิวตันเมตร 0-100 ของเขาทำได้อยู่ที่ 7.3 วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดหรือ top speed นั้นจะอยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม
ระยะทำการถ้าเราชาร์จเนี่ยอย่างตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันกี่ ความจุเท่าไหร่ครับแบตเตอรี่
ความจุอยู่ที่ 32.64 ครับผม
การชาร์จใช้เวลาชาร์จนานแค่ไหน
ต้องบอกว่าตัวนี้ของเราจะสามารถรองรับทั้ง AC แล้วก็ DC ชาร์จได้
ได้สองอย่างเลย
ถ้า AC ของเราจะรับได้สูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์
อือฮึ
ก็คือชาร์จจาก0ถึง100เนี่ยจะชาร์จเต็มภายในเวลา 3 ชั่วโมง
อือฮึ
ครับผมส่วน DC ชาร์จเนี่ยจะชาร์จ10ถึง80 ภายในประมาณ 40 นาทีครับ
อือฮึก็
ก็เต็มแล้ว
ถ้า DC ก็ไปตามพวก station ต่างๆ
ถูกต้องใช่ครับผม
แต่ถ้าที่บ้านก็เป็น
เป็น wallbox เป็น charger ครับผม
โอ
ส่วน range ของเขาจะอยู่ที่ 200ถึง230 กิโลเมตร
200ถึง200คือที่เคลมไว้ใช่ไหมครับ
ที่เขียนไว้ครับผม
ซึ่งโอเคขับจริงก็อาจจะถึงไม่ถึงก็อยู่ที่คนขับทีหนึ่งความเร็ว
ใช่แล้วขึ้นถูกต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ขึ้นอยู่กับ load ต่างๆครับผมเพราะคันนี้เขาจะจดจำเขาจะฉลาดมากจะจดจำการขับขี่ของเราด้วย
อือฮึ อืม เอาเพื่อที่จะมินิคือมินิมาคือทำให้มันดีขึ้นได้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องใช่
ปรับปรุง เรื่อยๆได้ข่าวว่ามีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเรื่อง
เป็นยังไงครับ
อย่างถ้าเกิดเป็นอันแรกเนี่ยเขาจะใช้เรื่องของพัดลมก่อน
มีพัดลมระบายความร้อน
เป็น stage แรกแล้วถ้าเกิดมันร้อนจัดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น <coughs> ระบบน้ำหรือว่าระบบ liquid
อือฮึ
ก็คือจะเป็นแผงหม้อน้ำเนี่ยจะไปอยู่ตามแบตเตอรี่ตามแต่ละโมดูลเลย
อ่าฮะ
ซึ่งจะระบายความร้อนได้แม้กระทั่งเราชาร์จเนี่ยพอเราชาร์จปุ๊บมันเกิดความร้อนตัวรถเขาก็จะติดให้เอง
อ่ามันไปเป็นระบายความร้อนเหมือนเครื่องยนต์ป่ะเป็นรังผึ้งหม้อน้ำแล้วก็นะ
ครับผม ถ้ามันจะเป็นแผงแล้วก็วนอยู่ข้างในใช่ครับผม
ระบบวิ่งผ่านเลย อ่า โอเค อ่ะมีอะไรเสริมไหมครับ
ตัวนี้ครับผม อ๋อตัวนี้คือจริงอยู่ที่ระยะทางเขาจะไม่เยอะแต่คันนี้เขาถูกออกแบบมาเพื่อให้ขับในเมืองแล้วผมอ่ะอยากให้ทุกท่านมาลองขับที่มิลเลนเนียมเอกมัยมากเพราะว่าคันนี้ ขับสนุกมากเนื่องจากคันนี้ถ้าเรามาเทียบกับเครื่องยนต์ที่เป็น3ประตู เรื่องของ weight balance ก็ทำได้ดีกว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าแบตตัวเนี่ยวางเป็นข้างล่างเป็นตัว T การกระจายน้ำหนักก็ดีกว่าคันนี้ถ้าเกิดเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์เลยก็คือข้างหน้า54หลัง46ซึ่งเกือบจะ
อืม
50-50 เลยซึ่งดีมากๆถูกต้องแล้วความสูงตัวนี้จะสูงกว่ารุ่น
สไตล์ BMW Group มากๆ
standard ด้วยครับผมสูงอยู่ประมาณ20 มิล
<laughs> ถ้าสูงขึ้นก็แปลว่าขับได้ถนนที่ขรุขระหน่อยมันก็ยังไปได้ง่ายง่ายขึ้น
ถูกต้องแต่กลับกันในเรื่องของ Center of Gravity มันต่ำลงเพราะว่าเรื่องของน้ำหนักมันมากขึ้น
อืม มาช่วยถ่วงให้ดี <laughs> โอเคก็
ถูกต้องใช่ครับผมมันซึ่งมันดีมากๆเลยคันนี้
ไม่เลวไม่เลว คิดว่าเดี๋ยวสื่อมวลชนอย่างพวกผมก็น่าจะ ยืมไปลองเหมือนกันเดี๋ยวค่อยเข้าติดตามดูแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับวันนี้คันนี้ก่อนมาเรามาชิวๆถ้าสนใจดูรถมาดูที่ Central World มีงานมีถึงเมื่อไหร่นะฮะ
มีถึงตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 30 ครับผม
โอเคก็ก่อน30ยังไงถ้าสนใจตัวมินิLCI Facelift มาดูได้ที่ Central World ครับสวัสดีคร
เจอกันคัรับ
บ นี่ก็ ในโซนของ BMW นะครับ มีทั้ง Motorrad แต่ละคันนี้ไม่ต้องห่วงนะ โดยเฉพาะ R18 นี้แบบ สุดคลาสสิกอะแล้วเครื่องนอนยันนะ มันจะยื่นออกมาด้านข้าง สมัยเด็กๆนี่ผมเห็นบ่อยนะที่เมืองไทย เครื่องแบบนี้ของ BM ถ้าคันนี้ไม่เท่ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเท่แล้วครับ ในส่วนของรถยนต์เนี่ยก็คือเอาทั้งหมดเลยดีกว่า มันจะมีโปรโมชั่นเยอะมากเลย เพราะว่าถูกไหมครับ ในช่วงโควิดเนี่ย ใครๆก็ออกไปไหนไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ ไปอะไรไม่ได้ มันก็เก็บกดมาก คนที่มีตังค์นะบางที เอาหงุดหงิดมากซื้อรถใหม่เลยดีกว่า ซึ่งเนี่ย ถ้าคนที่แบบมีเงินเยอะๆนะมาดูรถ BM นะ จะได้โปรโมชั่นแจ๋วๆเยอะครับ นี่คือตัวซีรีส์5 520d M Sport มี 430i Coupe นั่นคือ X3 นี่ก็ซีรีส์3 320d M Sport นะฮะ แล้วก็ XS Crossover คันเล็ก X1 โอเคสำหรับโปรโมชั่นที่เด็ดมากๆนะของ BM ก็คือ X1 ครับ Join now pay next year ก็คือซื้อวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้าแล้วก็ ดาว 0% ด้วย แล้วก็ผ่อนเดือนละ 19,900 เท่านั้นเอง สำหรับตัวเลข 17990 ตรงข้ามประตูนี้ก็จะเป็นสำหรับการซื้อแบบบอลลูนนะครับ ก็ พอครบระยะเวลากำหนดแล้วค่อยมา คุยกันอีกทีว่าจะ ซื้อรถไปเลยหรือว่าจะเปลี่ยน ไม่ถึง 20,000 นะครับ เริ่มจ่ายปีหน้า BM X1
เนี่ยผมก็ต้องบอกว่างานนี้อย่างเมื่อวานเนี้ยผมเช็ค prospect วันแรก นะครับผมถือว่าลูกค้าเนี่ยให้การตอบรับที่ดีมีลูกค้าตลอดนะครับแล้วก็ ใจเนี่ยคิดว่า หลังจากที่เช็ค prospect แล้วเนี่ยอยู่ไม่ต่ำกว่า20รายสำหรับวันแรกนะ สำหรับวันแรกนะมินิเนี่ยเมื่อวานวันเดียวเนี่ยผมได้ prospect ประมาณ10ราย อยู่ตรงพื้นที่ตรงนั้นนะ
อยู่ตรงนู้นนะไม่ตรง
ได้พื้นที่ประมาณ10ได้ prospect ประมาณ10รายที่มาดู conversion ว่า conversion เนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณไหนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจำนวนนะครับการ convert เนี่ย เดี๋ยวต้องไปตามก่อนแล้วกันผมไม่กล้ารับ
แต่ก็คือเป็นทิศทางบวก
ทิศทางบวกผมถือว่าลูกค้าให้การตอบรับกับกิจกรรมนี้ค่อนข้างดีนะเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาคลีนเรื่องของ
ด้วย
รถทุกๆ1ชั่วโมงครับ
แล้วด้วยแคมเปญกลางที่ BM เขาใส่มันหนักด้วยว่าพี่เลยยิ่ง
ก็มีส่วนอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนว่า องค์ประกอบเนี่ยมันไม่ได้แค่ Millennium Auto อย่างเดียวนะครับมันมีหลายองค์ประกอบ Product น่าสนใจความมั่นใจของลูกค้าจากการที่มาแล้วเซลล์เราเนี่ยได้รับวัคซีนพร้อมที่จะดูแลให้การบริการแล้วนะครับ
ความมั่นใจ
มันมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับการที่เอารถไป test drive นะครับลูกค้ารู้สึกว่า secure กับสิ่งที่ลูกค้า
วัคซีนปลอมนะพี่หน่อย
ก็มีบางส่วนนะ
ประเด็นเลยเนี่ย ประเด็นเลย
อยู่นี่ด้วย
ประเด็นเลยประเด็นเลย
ที่เขาบอกว่าเวลามีโควิดแล้วเนี่ยคนที่แบบเก็บกดมากๆแต่ว่าไม่รู้ใช้เงินไงมาซื้อหันมาซื้อรถเนี่ยมีเยอะจริงหรือเปล่า
ผมมองในภาพอย่างนี้นะครับพี่คิงว่า ตลอดระยะเวลา6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายเราเนี่ยถึงจะปิดประเทศนะครับแต่ว่าการตอบรับจากลูกค้าเนี่ยก็ดีขึ้น
อืมเพราะงั้นปิดประเทศนานๆดีสำหรับเราใช่ไหมครับ
ประมาณ ก็ไม่ดีฮะ
<laughs>
<laughs> แก๊งนี้